อ่ะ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 พี่อ่ะหันหันเอออึบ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 จะได้ละอ่ะอีกนิดนึงเออก็ถึงเวลาแล้วครับน้องๆที่วันนี้เนี่ยเราจะพาเพื่อนๆของเรานะครับมาเล่น All Star Tower Defense
สวัสดีครับ
อะไรครับ
เออเดี๋ยวเรามาแนะนำตัวกันก่อนอ้าวไอ้เหี้ยมึงล่วงทำไมเนี่ย เอาไอ้แกไม่กู
ที่เมฆไม่โง่เลยว่ะ
ไป
มาเดี๋ยวเรามาแนะนำตัวดีกว่าคนแรกซ้ายมือครับฮิวโก้
เย้สวัสดีครับน้อง
เออแล้วคนขวามือผมคือไอซ์ครับ
สวัสดีครับน้อง
เออส่วนอีกขวาก็คือเมฆ
สวัสดีครับน้อง
เออไอ้เหี้ยแม่งมันเหมือนกันเลยว่ะโอเคเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาท่องโลก All Star กันนะครับผมคือ All Star Tower Defense เนี่ยนะครับผมคงไม่ต้องบอกน้องๆแล้วนะครับว่ามันคือเกมอะไรนะครับมันคือเกมแนว Tower Defense นะครับผมสำหรับเพื่อนๆผมเนี่ยเขาอาจจะยังไม่รู้นะมึงดูเลเวลพวกมันเนี่ยล้อมแหลมมากเลยนะฮะศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะฮะ triple zero กันเลยผมจะพาเพื่อนๆมาเล่นกันนะครับผมเพื่อนๆผมเนี่ยมีพื้นฐานเกม Tower Defense มาบ้างแล้วนะครับแต่ว่าเพื่อนๆยังไม่เคยลองเล่นเกมนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลองมาพาเล่นกันเอ้ยทำไมพวกมึงวิ่งช้าจังวะ
ๆอู้กูมีครึ่งรอดเลยสัตว์
มึงช้า มึงช้าโอ้ดูดิเด็กๆโอ้เพื่อนผมวิ่งช้ามากเลยไหนไอ้ไปไหนแล้วโอ้แย่มาก
คิดว่ามึงเป็นกรีนกอบบินเหรอวะไอ้สัตว์
เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเรามาเล่นโหมด Infinite นะครับผมซึ่งเป็นโหมดไร้จุดจบนั่นเองนะเราจะพาเพื่อนๆเรามาเล่นติดบอร์ดกันคุณวิ่งเล่นกันคุณ
วิญญาณของบาร์บิดี้
คุณวิ่งวิ่งกันเป็นสนามเด็กเล่นเลยคุณอ่ะมาเนี่ยเข้ามานี่
เราต้องเข้ารูเราต้องเข้ารูไหนอ่ะ
อุ๊ย
<laughs>
ไม่เป็นไรตัดออกได้
กูไม่ตัด
มันไม่ตัด
ไอ้เหี้ยไอ้หายเลยสัตว์เลย
เราจะเล่นเป็นด่านน่องไก่นะครับด่านที่เด็กๆทุกคนเริ่มต้นกันเอ้ยแต่จริงๆเนี่ยผมเริ่มด้วยด่าน Elemental นะแต่ไม่เป็นไรนะครับเราเริ่มด้วยด่าน Regular แล้วกันก็เลยเข้ามาเลยเด็กๆทำไมเรามันดูเป็นครอบครัวจังวะเพื่อน <laughs> อึดอัดชิบหายแล้วเราจะลองมาดูกันว่าเกมแรกของเพื่อนๆผมนะครับเขาจะเล่นกันไปได้ขนาดไหนนะเฮ้ยเดี๋ยวตาแรกกูเล่นแบบว่าปล่อยพวกมึงเล่นเลยป่ะกูจะแบบไม่ลงตัวอะไรเลยดีไหมให้พวกมึงเล่นกันได้ป่ะ
ลองดูมา
อ่าได้แน่นอนกูตั้งใจให้เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเกมนี้มี damage ด้วยนะเพื่อนกูบอกไว้ก่อนมันสามารถดูได้ว่าใคร damage เยอะสุดนะเว้ยแต่เดี๋ยวตาเนี้ยกูจะไม่ลงอะไรเลยโหมดโหมดเอา normal นะเพื่อนอย่าเอา extreme กูขอร้องเออมาแล้วเนี่ยเห็นป่ะเห็นลูกศรป่ะด่านไกลเพื่อนอย่าไปเทียบกับเกมนั้นเลย
เห็น
monster ตัวแรกของเรา ไอตัวนี้มาจากเรื่องอะไรวะกูไม่รู้จักเพื่อน
อ๋อวันพีซไง
อ๋อเหรอไอสัตว์อ๋อโอเคเฮ้ยตอนนี้เพื่อนๆของเรานะฮะวางนารูโตะกันแล้วนะฮะเฮ้ยเดี๋ยวต้องเปิดเอฟเฟกต์ด้วยเฮ้ยมาแล้วนารูโตะเราปาคู่นายไปแล้วเฮ้ยมึงฆ่าไม่ตายให้ตัวเลยจริงดิเฮ้ยนี่โหมด
อ๋อ ไม่ตาย
normal <laughs> โหมด normal นะเพื่อน
ทำไมมันไม่ตายอ่ะทำไมไม่ตายอ่ะ
เพื่อน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรกันดีอ่ะเฮ้ยตังค์มึงไม่มีหรอเฮ้ยเดี๋ยว wave clear แล้วตังค์จะเพิ่มแล้วเร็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 วมาวางข้างหลังกูบอกให้
ไม่ตายได้ไงอ่ะ
trick เกมนี้คือ พอมอนมันมาถึงท้ายๆอ่ะมันจะวิ่งช้าเว้ยมึงควรจะมาวางท้ายๆไม่ใช่วางแรกๆเฮ้ยนี่มึงดูโกคูก่อนโกคูกูอย่างตึงนี่มึงดูขึ้นเตา
กู
ใครวิ่งไปนู่นแล้ววะ
เออ
อ้าวนี่ไงใครไม่รู้
โอ้ยกูกดขายโกคู what the fuck
โอ้โหนี่ไงคนฉลาดชาติเจริญ
ตาแรกก็ลางดี
ลางดีจริง
โอ้มันแบบเซลล์แบบไม่มีบอกเลยเหรอไอชาติหมา
มันมีบอกปุ่มแดงอ่ะมึงอย่าปล่อยมันเข้าบ้านดิเพื่อนเฮ้ยมึงจะเป็นปล่อยมันเข้าบ้านได้ไงวะตอนนี้ผมไม่ลงตัวนะครับผมให้เด็กๆลงนะครับผมนี่ตอนนี้
มันเดิน
damage กำลังแข่งกันเลยนะเฮ้ยไอที่หนึ่งว่ะฮิวมึงอย่าปล่อยเวลาเนี่ยเห็นป่ะพอมอนมันมาโค้งท้ายปั๊บอ่ะมันจะวิ่งช้าเว้ยมึง
มันเหนื่อยอะ
เออมันเหนื่อยตอนนี้ wave สามแล้วนะครับเด็กๆเพื่อนผมนี่คือเล่นกันแบบตึงๆเลยโอ้สุดยอดเลยพวกมึงแม่งกู respect ว่ะแม่งโคตรเจ๋งอ่ะโคตรเท่
ไอ้เจ้าโตนี่ไม่ไม่จริงวะ
มันยังไม่ถึงแรงมันเฮ้ยหิวฆ่ามันไม่ตายได้ไงเลือดเจ็ดห้าเจ็ดสามหิวโอ้โหเราไม่สามารถฆ่ามันได้นะครับตัวนี้เข้าบ้านไปก่อนแล้วนำร่องป้างเข้าไปเลือดบ้านเหลือแปดร้อยนะครับเชื่อกูเพื่อนเน้นหลังๆเน้นหลังๆหลังๆหลังเนี่ยหลังๆนี่เลยเชื่อกูเพราะว่ามอนมันวิ่งช้าเว้ยมันจะมีพวกวิ่งเร็วแบบติด
หลังๆไหน ไหนวะ
speed อันนี้ขนาดโหมด normal ด้วยกูบอกเลยว่าถ้าโหมด extreme นี่คือจรวดอะอีลอนมัสไอสัตว์กูบอกเลย
<laughs>
เอายังไงเฮ้ยตัวนี้เหลือสี่สิบสามเฮ้ยเหลือยี่สิบสามว่ะ ยังไงเฮ้ยเหลือสิบสามเอ้ยได้อยู่บ้านไม่แตกวันนี้ผมลุ้นมากนะฮะเวลาได้ดูเด็กๆเล่นกันแบบนี้ผมมีความสุขมีความสุขเอ้ยแต่ว่ามันอัปเกรด unit ได้นะเพื่อนอัพตัวหลังๆอ่ะอัพตัวหลังแล้วโหดเว้ยเชื่อกูมันจะโหดขึ้นเออนี่เฮ้ยไททันสัตว์ป่ามาแล้วเนี่ยไททันสัตว์ป่าตายนี่มึงทำไททันสัตว์ป่ามาเหมือนไปหิว
ไม่เหมือนไอ้สัตว์
ไปอยู่ไกลๆดิ
เหมือน
เล่เหี้ยโคตรเหี้ยเลยจะบอกให้ไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้ผู้พัฒนาที่ร้องไห้เลยนะ
เฮ้ย เดฟเดฟ เออเดฟเสียใจเนี่ยพูดเงี้ยเออไหนวะไหนวะเฮ้ยเดี๋ยวนี้มอนเริ่มไม่เข้าบ้านแล้วฮะเอาว่ะเพื่อนๆผมตอนนี้คือโคตรตึงผมบอกเลย
โอ้มอนเยอะจัดอะ
แน่นอน
กดกด skip เป็นรัวๆที่
เออว่ะเรา skip รัวๆด้วยดีกว่า มันมันมีกด auto skip ไว้เกมเนี่ยคือแบบถ้ามึงติ๊กไว้ก็คือมันจะ skip ให้มึงตลอดเลย
เฮ้ยจริงเหรอตรงไหนวะ
กดกดไม่ตอนเอ้ยอ๋อตัวตรงตรงฟันเฟืองอะล่างขวา
อ๋อเดี๋ยว
เออกดไว้กดไว้กดไปเถอะกดไปเถอะไอชิบหาย
เปิดก่อน
<laughs> เกมนี้เล่นการ auto skip อยู่แล้วยกเว้นจะเอาให้ติดบอร์ดแล้วต้องปิดเอ้ยเอาว่ะเพื่อนๆผมไม่เข้าบ้านสักตัวแล้วฮะเอ้ยเริ่มเรียนรู้ว่ะไททันเอเลนเว้ยมาแล้วเนี่ยดูดูดูมาดูมาดู
ไอ้ไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ยไอ้สัตว์เนี่ย
กูชอบ เป็นโตมีแต่ท่านจู่โจมไอ้ที่นี่ไททันจอมโจรนี่วะเนี่ย
เฮ้ยตอนนี้คือเพื่อนๆผมแนวรบข้างหลังนี่คือตึงแล้วนะเฮ้ยเพื่อนผมเล่นมาได้ยัน wave เจ็ดเลยนะฮะโคตรโหดนะฮะสมัยผมเล่นครั้งแรกผมจำไม่ได้ผม wave เท่าไหร่นะฮะแต่ผมอ่อนกว่านี้เยอะเลยแหมก็ไปเล่นสามคนในสัตว์เล่นคนเดียว
โอ้โหแม่งดูเดินมาดิแม่ง
เอ้ยแต่แต่แต่กูมึงมึงดู damage กันเป็นป่ะมึงมึงมึงเอาเมาส์จี้จี้ตัวจี้ตัวที่มึงลงไปใช่ป่ะมันจะมี
อ่าอ่า
ดี เอ็ม จี ใช่ป่ะนี่คือ damage เออแล้วก็ เอส พี เอ ก็คือ speed
อ๋อ speed attack อ่าตีเร็ว
เออแล้วก็ อาร์ ไอ จี ก็คือ range นั่นแหละก็คือระยะ
อ๋อแต่คือระยะก็มีวงมาให้อยู่แล้วนี่
เออ ใช่ใช่ถ้าเป็นของมึงจะรู้อยู่แล้วใช่ถ้าสังเกตดีๆอะ damage โกคูจะแรงกว่าเว้ยนารูโตะอะ
เออ
อัพเนี่ยอัพมาก็สิบแปดเห็นป่ะแต่โกคูคืออัพมาเนี่ยไม่อัพก็ยังสามสิบห้าเห็นป่ะแต่ว่า cooldown โกคูมันสิบวิไงตอนนี้
อืม
damage ของเมฆเป็นที่หนึ่งนะฮะโอ้ปรบมือให้เขาหน่อยฮิวโก้กูลังท้ายเหมือนเดิมว่ะฮิวมึงทำอะไรสักอย่างแล้ว
ตอน ไม่มีอ่ะ
ตังค์ไม่มีตังค์มึงก็ต้องเท่าคนอื่นสิวะ <laughs> ตังค์มึงก็ต้องเท่าคนอื่น
ไอ้เหี้ยกูวางตัวเยอะเกินอ่ะก็กูเผลอขายโกคูไปไงไอ้เหี้ยแย่จัง
เอา โอ้ตัวเดียว damage ต่างกันเป็นพันเลยเหรอเพื่อนเราอ้างเปล่า
เออ
เฮ้ยต่างมันเป็นพันที่ไหนกูยังตามไอ้ไอซ์อยู่
เออ ลองอัพนารูโตะเต็มสักตัวดิตังพอป่ะเมฆ
อะไรเนี่ยพอแล้วพอแล้วอัพเต็มแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะเข้าบ้านแล้ว
ไม่ใช่อ่ะ ได้แล้ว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 อุ้ยโอ้โหเป็น
เฮ้ยนี่ไง
เอา
อาพรปีศาจอาพรสัตว์หางไป เอาแต่ยังไม่แตกนี่หว่า
เดี๋ยวดูดูดูสคริปต์ก่อน
อยู่ที่
ดูสคริปต์ก่อน
เฮ้ยโอ้โหมึง
มึงอยู่สกิปตอนนี้ก็ไม่ช่วยเลยแล้วเพื่อนมอนมันมากี่ wave มึงดู
ดูมอนเลยเหี้ย
นี่มันสงครามโอ้โหเลือดเป็นร้อยเลยเอาไงวะเนี่ยยังไงนะยังไงนะฮิวทำอะไรสักอย่างนี่ฮิวต้องทำแล้ว
กลัวเลยอ่ะ อัพแล้วอัพแล้วอัพแล้ว
โอ้ โอเคครับพี่ตานี่ผมสนุกมากเลยฮะมานั่งลุ้นเด็กๆเล่นกันเนี่ย เฮ้ยเนี่ยเคลียร์มอนหมดแล้วสวยเนี่ยมึงมึงมึงเริ่มมึงเริ่มวางกระจุกกันตรงนี้ก็ได้เนี่ยเริ่มเริ่มวางแถวนี้กันใหม่แบบค่อยๆขยับมาขยับค่อยๆขยับขยับมาถ้ามึงกระจุกท้ายมากเกินอ่ะถ้ามันมากันเยอะเกินมันก็จะตีไม่ทันไงหุ้ย damage เพื่อนผมจะขึ้นหมื่นแล้วว่ะเด็กๆเกมนี้มันมี fly unit ด้วยนะเพื่อนเหมือนไอ้เป็ดใน Tower Defense Sim อ่ะก็คือต้องเป็นตัวที่อยู่บน
คืออะไร
high ground เท่านั้นถึงจะยิงได้
ไททันยักษ์นี่หว่า
เออแต่ท่านมาอือมาเออคุณมึงดูด้วยไอ้สัตว์
ไททานิกใจแอนเหรอไททานิกใจแอนเหรอ
มึงดูชื่อนารูโตะก่อนกดดูได้
ซารุโตะ
<laughs>
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไททันมาหือมาเขาจะล้มได้หรือไม่
ยกเลิกวางยังไงวะ
ตายไง
กดเลขซ้ำอ่ะเออกดเลขซ้ำหรือไม่ก็สัก
อ๋อ
อ๋อคลิกที่
อย่าง
โอเคได้ละ
จอก็ได้
เออเมื่อกี้ที่จอก็ลงเลยดิ
อืมลงเลย หลอกกูนี่วะเนี่ย
เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วไหวหรือเปล่าเด็กๆเฮ้ยเด็กเขาปิด skip wave ว่ะเฮ้ยมอนไม่มาแล้วว่ะเฮ้ยไหวหรือเปล่านะไหวหรือเปล่านะโหตังกูมีหกพันนะกูยังไม่ได้ทำอะไรเลยผมว่าทรงไม่ดีแล้วว่ะ <laughs> ผมว่าข้างหลังตอนนี้ทรงไม่ดีแล้วยังไงวะเนี่ยยังไงโกคูยิงมัน มึงลองอัพโกคูเต็มสักตัวดิ
โอ้ยเนาะ
ไอ้เหี้ยมี Power Ranger ด้วยวะอ๋อไม่ใช่
ไม่มี <laughs> ไม่มี
นิวไอ้เหี้ย
อะไรวะ
ใจเย็นแต่ผมว่าปล่อยหมดนี่เข้าบ้านก็น่าจะยังไม่แตกนะฮะแต่ว่าก็น่าจะเกือบอยู่ฮะเอาครับยังไงเข้าบ้านไปแล้วตุ้มเหลือหกร้อยไอ้นี่ห้าสิบไอ้นี่ร้อยไอ้เอ้ยได้อยู่ยังไม่แพ้ตัว powerful เนี่ยก็คือตัวที่จะต้องเป็น
อื ม
unit ที่โดนอัปเกรดแล้วเท่านั้นถึงจะยิงได้เฮ้ยตอนนี้ damage เมฆยังที่หนึ่งเฮ้ยคิวมึง ตามเมฆประมาณสามพันนะเพื่อน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นดิวะไอ้สัตว์
มึงจะบอกมึงจะบอกว่าโกคูตัวนั้นที่มึงขายไปเนี่ยมันทำให้เกมมันต่างกันขนาดนี้เลยวะ
ใช่แล้วใช่แล้ว
ฮะ เชื่อไหมถ้ากูวาง unit ตัวเดียวจบเลยตายหมดเลยในเนี้ย
สมควรอยู่อะ
<laughs> กูวางทีเดียวตายหมดเลยพวกมึงตังเหลือตอนนี้มึงรีบอัพท้ายๆเลยนะเว้ยจะกูดูทรงแล้วมันจะไหวอีกไม่นานอ่ะถ้าเซตนี้มันไม่ไหวก็คือน่าจะบงบ้างเลยอะ ยังไง อีกร้อยหนึ่งเออสองร้อยเฮ้ย เพื่อนๆแข็งใจไว้ แข็งใจไว้ร้อยสามเอ็ดโหร้อยเก้ายังไม่แพ้ครับ โอ้พระเจ้าเลือดเหลือยี่สิบสอง
เป็นไปได้ไงวะ
บ้านไม่แตกครับเด็กๆตอนนี้ผมบอกเลยเพื่อนผมจะลงติดบอร์ดนะฮะ top เซิร์ฟไม่ต้องกลัวจริงๆจังหวะนี้เวลศูนย์จะเดินเพื่อนผมแม่งไอ้เหี้ยแม่งเคลียร์ได้จริงว่ะ แม่งตึงจริง อุ๊ยอุ๊ยไอ้เหี้ยเกมกูค้างอ่ะนั่นไง หลังจากที่ผมหลุดเมื่อกี้นะฮะเรียกได้ว่าบ้านก็แตกทันทีนะครับเพราะว่าเลือดบ้านลดนะครับผมเพื่อนผมก็เลยได้ว่าจำใจจะต้องถูกเตะออกมาจากเซิร์ฟนะครับเพราะว่าบ้านมันแตกนะฮะแต่ตอนนี้เพื่อนๆของผมไม่ noob อีกต่อไปแล้วเพราะว่าเขาเลเวลหกกันแล้วปรบมือครับ เอ้ยสุดยอดผมบอกได้เลยว่าเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับผมจะพาเพื่อนๆไปลงอินแบบเมื่อกี้แหละนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะกด Extreme เลยนะครับผมให้ดูว่าของจริงเขาเล่นกันยังไง